ตึ้ง
สวัสดีค่ะพบกับรายการครัวเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเลยค่ะ เราจะมีเมนูนะคะพิเศษสำหรับน้องๆทางบ้านเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเมนูของเราจะเกี่ยวกับเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้
เต้าหู้
แกงจืดเต้าหู้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเกี่ยวกับเป็นผัดค่ะ
อะไรอะคะ ผัดงั้นก็ผัดผักใส่เต้าหู้
ผัด เอ้ยเกือบถูกแล้ว มันเฉลยเลยแล้วกันนะเนาะมันคือเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
อะไรอะคะ อ๋ออยากรู้แล้วสิว่าทำยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเชฟเอ๋ยและก็เชฟจูนกันค่ะ
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะเชฟเอ๋ยค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟจูนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
ค่ะเราจะมาพบกับส่วนผสมนะคะ
เต้าหู้ไข่ หมูสับ บรอกโคลี แครอท ข้าวโพดอ่อน แป้งมันผสมน้ำ น้ำเปล่า น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เกลือ น้ำมัน ส่วนของตกแต่ง ไข่ต้ม สาหร่าย แครอท ต้นหอม ผักชี
ค่ะเรามาพบกับขั้นตอนแรกนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วเทน้ำมันพืชลงไป รอน้ำมันเดือดนะคะ ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปทอดค่ะ พอให้เหลืองก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ
ค่ะ หลังจากที่ได้เต้าหู้ทอดสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำราดกันค่ะ หลัก ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ รอกระทะร้อนนะคะ นำหมูสับลงไปผัดค่ะ ผัดให้หมูพอสุกนะคะ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เล็กน้อย ต่อไปจะเป็นน้ำตาลค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะไม่ใส่รสจัดมากนะคะ เนื่องจากเป็นอาหารสำหรับเด็กๆค่ะ เพื่อให้เด็กๆทานได้ รอจนเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ เริ่มด้วยบรอกโคลีค่ะ แครอทค่ะ และตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ผักที่เราใช้ผัดนะคะ เราจะลวกก่อนนะคะ เพื่อให้ผักนุ่มนะคะ เพื่อให้เด็กๆทานได้ง่ายค่ะ ผัดจนพอสุกและเข้ากันนะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ ที่ผสม เติมแป้งมันนะคะ ที่ผสมน้ำไว้แล้วนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อให้มีความเหนียวและข้นค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าน้ำยังไม่ค่อยเหนียวก็เติมเรื่อยๆค่ะ ผัดจนเข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วและหมูและผักสุกเข้ากันนะคะ ก็นำขึ้นจัดใส่จานค่ะ
ค่ะ ระหว่างรอน้ำราดเดือดนะคะ เราก็จะมาจัดจานให้เหมาะสมกับเด็กนะคะ เราก็เอาเต้าหู้มาจัดวาง มีไข่ มีแครอท มีสาหร่ายนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำนำน้ำราดนะคะ ที่ทำเรียบร้อยแล้ว มาราดลงในจานที่จัดไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
โอ้
เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ ต้องขอขอบคุณเชฟเอ๋ยแล้วก็เชฟจูนสำหรับเมนูสำหรับน้องๆมากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็ขอเวลาไปทานเต้าหู้ทรงเครื่องก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย